สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านสวนยินดีจ้า มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มาชมสวนผักหวานป่าหน้าแล้งนะคะ ฮกๆ จ้า ช่วงฝนที่ผ่านมาก็ปล่อยมันไว้ตามยถากรรมเด้จ้ะ ดูๆ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะว่าผักหวานป่งยอดบ่ เพราะว่าช่วง 4-5 มื้อที่แล้วนะคะ ฝนตกลงมาค่ะ อู้ มียอดอยู่จ้า นี่ไง ยอดผักหวานจ้า ยอดผักหวาน เดี๋ยวจะเบิ่งก่อนว่ามันพอแกงบ่ คันบ่พอแกงก็จะบ่เก็บนะคะ ถ้ามันพอแกงก็จะเก็บไปแกงนะคะ หาเห็ดมาใส่ ต้นนี้ออกยอดเยอะอยู่ ส่วนต้นนี้นะคะ ปลูกมะแปมว่าจะให้มะแปมเป็นพี่เลี้ยงผักหวาน กลายเป็นว่า ตอนนี้ผักหวานเป็นพี่เลี้ยงหมากแปมนะคะ ผักหวานโตกว่าหมากแปม เนี่ยต้นมะแปมนะคะนี่ ต้นนี้ ยอดกินได้ ออกอยู่นิดนึง เบิ่งนะ ยอดน้อยๆ ต้นนี้ออกยอดเยอะเลยจ้า ดูพี่นกกำลังเก็บผักหวาน อ้าว มันเป็นดอกแล้วเหรอ
มีดอกตัวผู้
อ๋อ ดอกตัวผู้ เก็บไปกินโลดสิ ยังไดก็บ่มีหมาก โอ้ สูงท่วมหัว
ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดชีวิต ปลูกแนวนี้
ได้กำหนึ่งแล้วมา เราจะถือให้
เดี๋ยวก็เป็นเด็ดยอดนี่มาว่าง
จ้ะ ดอกตัวผู้ เราบ่ต้องเก็บมันไว้นะคะ เอาไปกินโลดจ้ะ เพราะจั่งใดมันก็บ่เป็นหมากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นดอกตัวเมีย
เดี๋ยวนะ
เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นหมากนะคะ จะได้เก็บเมล็ดมันไปปลูกในปีถัดไป เดี๋ยวจะพามาเบิ่งต้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ปีที่แล้วต้นนี้ติดหมากสามลูกนะคะ สามเมล็ด เอ๊ะ เขาเอิ้นว่าสามหน่วยนะจ๊ะ สามผล ก็ได้เมล็ดไปสามเม็ดนะคะ ได้เป็นต้นผักหวานสามต้น ต่อปีนี้บ่ออกหมากไหมจ๊ะ บ่ออกดอกไหม กำลังมองหาอยู่ เฮ้ย มันยังบ่ออกก็บ่จัก แต่ว่ารุ่นอื่นเริ่มออกแล้วนะ พวกรุ่นเดียวกันที่เขาเป็น ของสวนอื่นนะคะ ก็เริ่มออกดอกแล้ว เริ่มมันจะพักเหรอวะ นู่นต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนจ้ะ สูงท่วมหัวเลย ผักหวานฝนตกใส่ มือสองมือนะคะ
กำลังเริ่
เขียวขึ้นมาเลยค่ะ
มแตกยอด
แล้วก็เริ่มแตกยอดออกมานะคะ ในสวนผักหวานก็จะปลูกหมากแปมใบเคียงคู่กันเลยจ้ะ ก็คือโคนต้นนี่มีทั้งต้นหมากแปมกับต้นผักหวานป่านะคะ พืช สองชนิดนี้เป็นพืช หลักของบ้านสวนยินดีเนาะ โอเคจ้าเอาบรรยากาศสวนผักหวานป่าหน้าแล้ง มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เราสวนเพื่อนๆ ออกดอกออกผลแตกยอดเป็นยังไงก็อย่าลืมเข้ามาทักทายนะจ้าเดี๋ยวจะตามไปเบิ่งอยู่สวนอยู่ช่องของเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
โอ้กำลังเริ่มแตกยอด